ค่ะทุกคนเราก็จะมารีวิวโต๊ะอันนี้กันนะคะ ก็เอาไว้เล่นนะคะ อันนี้ก็ก็คืออันนี้ก็จะเป็นเกียรติบัตรนะคะ ที่ประกวดระบายสีได้ที่หนึ่งนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าหลังจากของจุกจิกแล้วก็จะมารีวิวอย่างละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้าย ป้ายแคเบ เนี่ย จริงมันมีอันหนึ่งแต่ว่ามันหายไปไหนแล้วไม่รู้ เนี่ยป้ายนะคะ มาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้ แล้ววันนี้ก็จะจะเป็นโบมัดผมไปโรงเรียน ก็จะมียางแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วน้องก็จะเป็นพวงกุญแจ แล้วก็อันนี้ก็เป็นยางนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ แต่ว่าข้างบนนะเราดึงไปแล้วนะ เพราะเราไม่ได้เอาไปทำกับอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหมีล่าสีเอง อันนี้เราก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นของที่จับได้มานะคะวันเด็ก เดี๋ยวเราก็จะแกะให้ดู แล้วก็จะเป็นตุ๊กตาเหมือนคล้ายๆบาร์บี้อะค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ อืม อันนี้ถ้าเราไปดูมาแล้วก็ราคาจริงๆก็จะประมาณ สองสามร้อย บาทนะคะ น้องเป็นตุ๊กตาบายมั้ง หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่น้องเหมือนนะคะทุกคนดูสิ ไม่ใช่บาร์บี้แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นตาลูกแก้วแบบนี้นะคะทุกคนดูใกล้ๆอ่ะ เนี่ยมันคือตาแก้วนะคะ ก็ผมก็จะยาวๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเอาตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันเก็บทีนึงแล้วผมมันกระจุยกระจายมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแต่ละวันนะคะ เราก็จะเอาไว้เล่นนะ แบบว่าคือแต่ละวันนะถ้าเราเหลือตังค์อะเราก็ต้องเอามาหยอดกระปุกใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ว่าต้องใช้สีอะไร เราก็ต้องจับนะคะ จับอันนึงว่า เอ๊ะ ได้สีอะไรอย่าง ได้สีน้ำเงิน เราก็ใช้สีน้ำเงินนะคะ จับสีแดงก็สีแดง แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบเคสโทรศัพท์นะคะ แบบโหเยอะมากอะดูดิ เคสโทรศัพท์คือเยอะมาก แล้วก็เก็บไปตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโบนะคะ เป็นโบมัดผมอันที่หนึ่ง โอ้ผมอันต่อไปเนาะ แล้ว ตรงนี้นะคะก็ไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็น่าจะใส่เป็นพวงกุญแจมั้ง มันคือพวงกุญแจที่แบบว่า เออแป๊บนึงนะ คือมันมันแกะยากทุกคน มันแกะยาก เนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นเอ่อที่มันรัดอีหมี่ตัวเนี้ยคือเราดึงไง แล้วอันนี้ก็จะเป็น งานปูนปลาสเตอร์ แล้วก็จะเป็น Care Bear นะคะ Care Bear ไซส์ยี่สิบห้าเซน อันข้างบนนี่ตัวเอ่อ สามสิบสามเซนนะคะ น้องเป็นของแท้นะ นี่ทุกคนน้องเป็นของแท้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเอาไว้จับว่าเราจะเล่น Care Bear หรือไม่เล่นนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบว่าที่กั้นน้อง Care Bear ไม่ให้ร่วงด้วยนะ แล้วก็จะเป็นแบบ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ย อันนี้เกียรติบัตร แล้วก็กล่องนม แล้วก็กระปุกออมสิน แล้วก็กระดาษที่เอามาเล่นๆนะคะ แล้วก็ม้วนไว้อย่างนี้ แล้วก็จะ ก็จะเป็นสมุดวาดรูปนะคะ อันนี้เราไปหยิบมา นะคือเรากำลัง ออมเงินไว้ซื้อ Care Bear ตัวใหม่อยู่นะคะ ต้องเป็นไซส์สี่สิบห้าเซนเนาะ ก็ราคาก็จะประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กำลังออมตังค์อยู่ ก็อันนี้แหละ นี่ก็ไปข้างบนก่อน โอเคนะทุกคน ก็ขอเก็บไอตัวนี้ก่อนกับอันนี้นะคะ โอเคทุกคนก็เก็บเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น รอบๆ เดี๋ยวเราให้ดูทีเดียว อ่า นี่ก็จะเป็นทีเดียวเลยนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะโต๊ะ ก็บ๊ายบายนะคะ